สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะจะมาทานขนมกันค่ะ ทานของว่างกันนะคะ เอ่อข้าพเจ้านะคะตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะก็เป็นถุงขนมนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นที่ ซื้อมาเองด้วยกับส่วนหนึ่งก็คือที่ว่าเพื่อนนำมาฝากให้ด้วยนะคะ เพื่อนคนไทยนะคะ เพื่อนคนไทยน่ารักมากนะคะเอามาฝากให้ด้วย แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นช่วงทานของว่างใช่ไหมคะ ก็ข้าพเจ้าก็จะทานคู่กับนี่นะคะนี่ค่ะ อันนี้นะคะทำเป็นกล้วยเอ่อ กล้วยหอม เอ่อกล้วยหอมโยโยเกิร์ตสมูทตี้นะคะ shake นะคะ ใส่ กล้วยหอมนะคะ ปั่นเข้าไปเมื่อกี้ใส่ไปประมาณสามลูกนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตสดนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งอ่าแล้วก็นมสดนะคะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ ปั่น shake นะคะ แล้วก็แบ่งกับ Kung Chan ไปนะคะ นี่นะคะ ก็ ว่าแล้วนะคะ แล้วก็ทาน นะคะ มีเครื่องดื่มแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องอยากทานขนมนะคะ ช่วงพักนะคะ พักทานขนมนะคะ ก็จะมาแกะนะคะ รีวิวดูนะคะ ว่าในขนมเนี่ย วันนี้จะทานอะไรดีเอ่ยนะคะ นี่ทานน้ำปั่นนะคะ ก็คู่กับขนม กล้วยโยเกิร์ตสมูทตี้ค่ะนะคะอ่ะพักกล้วยไว้ก่อนนะคะ อืม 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 หวานชื่นใจ นะคะ นี่ขอโชว์แก้วหน่อย น่ารักไหม นี่ อุ้ยตายแมงหวี่ <laughs> นะคะ โชว์ว่าของสดจริงค่ะ อืมนะคะ อืม อ่ะนี่ค่ะ แมงหวี่ มีแมงหวี่เมื่อกี้หนึ่งตัว เดี๋ยวเขาก็ไปละอ่ะโอเคค่ะ คราวนี้มาเนี่ยค่ะ จริงๆเนี่ยถุงนี้นะคะ เป็นขนมเอโมจินะคะ นะคะ ของเอ ฟุกุชิมเอ่อฟุกุกะอ่า นะคะ ตัวขนมเนี่ยนะคะของ เอของยี่ห้อ อาโน ฮาคาตะโทเรมอนอย่างเงี้ยนะคะ ของยี่ห้อเนี่ยรูปนั่งหน้าตาเนี่ยเป็นขนม อันนึงนะคะที่ข้าพเจ้าชอบ แต่อันนี้เคยรีวิวไปแล้วคลิปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยตัวนี้ค่ะ อร่อย นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ เคยรีวิวไปคลิปก่อนนะคะ ตัวนี้เขาก็จะได้รางวัลนะคะ แล้วก็ เออเขาจะมีแบบว่าใส่เป็นแพ็คแพคเกจจิ้งนะคะ หลายรูปแบบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเน้นแบบว่าจะเอาปริมาณเยอะไม่ต้องนำซื้อเป็นของฝากแล้วก็ซื้อเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยถ้าเป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ยก็จะราคาก็ เอ่อ ไม่แพง จะถูกกว่าแพคเกจจิ้งที่สวยๆนำเป็นของฝากนะคะ นะคะ ข้างในคุณภาพเท่ากันหมดทุกอย่างเลยค่ะนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็น ตัวหนึ่งนะคะที่โดยส่วนตัวข้าพเจ้าชอบนะคะ ก็วันนี้จะไม่แกะรีวิวเพราะเคยแกะรีวิวตัวต้นคลิปคลิปคลิปก่อนๆนะคะ เพื่อนๆสามารถหาดูได้นะคะคลิปก่อนๆอ่า อันนี้นะคะ ตัวขนมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแค่ เอ่อเผินๆนะคะ ข้างในเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นเอ่อเป็นโมจิ เอ่อเป็น เนี่ยค่ะ เป็นครีมกับจะหวานคือหวานหอมมันนะคะรสชาติเข้มข้นนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หอมหอมหวานมันเนยค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะ อร่อย นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะ ข้าพเจ้า อันนี้อันนี้อันนี้ที่ข้าพเจ้าซื้อมา ซื้อมาน่าจะเป็นมาสักสี่แพ็คมั้งคะ อันนี้ ทานหมดไปแล้ว แพ็คแพ็คกว่าค่ะนะคะ วันนี้นะคะ ที่อยากอันนี้คาดว่า น่าจะเป็นเซมเบ้นะ อันนี้เพื่อนเพื่อนคนไทยมาให้ค่ะ เพื่อนคนสวยคนไทยมาให้ น่าจะเป็นเซมเบ้แต่ว่าตัวข้าพเจ้าวันนี้นะคะ อยากจะ ทานนี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ยังไม่เคยทาน อันนี้เพื่อนคนไทยนำมาให้ข้างในจะไปดูว่าข้างในเป็นอะไรเอ่ย นะคะ อืม อืมค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราแกะนะคะ มีทั้งหมด เดี๋ยวแบ่งออกเป็นจาน มีทั้งหมดสามอัน สามอันนะคะ สามอันค่ะ ซื้อๆโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวนี้นะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรเอ่ย ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีเกะกะใช่ไหมคะ ตัวฉีกอันนี้ แพ็กเกจจิ้งเขาน่ารักดีนะคะ แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นลาย โอ้ จึงดึง นี่ค่ะ ข้างในนะคะข้าพเจ้าเดาว่าน่าจะเป็น เอ เขาเรียกอะไรนะ อันโนอะไรนะถั่วแดงอะค่ะ เดานะคะ เดี๋ยวขอลองแปะทานข้างนอกแข็งๆนะคะ แข็งค่ะ โอ้โอ อ่าใช่ด้วย ข้างนอกเป็นแป้งแข็งๆนะคะ อืม อืม กลิ่นกลิ่นไม่แรงมากกลิ่นหอมนิดๆค่ะเดี๋ยวลองขอขออนุญาตทานนะคะ อืม อืม เหมือนเขาเอา เอาขนมปังแบบ ไม่ใช่ขนมปังแบบ แป้งแบบ แป้งเขาจะแบบกรอบๆอะค่ะ กรอบๆ กรอบๆ แบบไม่ได้กรอบกรุบอะค่ะ กรอบนุ่มๆนะคะ ไม่หวานมากนะคะ เหมือนขนมปังที่เขาแบบเอามาบดแล้วก็มาเนี่ยค่ะ เอามาบดๆแล้วก็มากรอบเนี่ยค่ะ แต่ไม่กรอบมากเนี่ยนะคะ กรอบแบบว่าคนที่ฟันไม่ดีก็เหมาะจะทานได้นะคะเนี่ยค่ะ นะคะ ไม่ไม่แข็งมากค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่หวานมาก อืม อืม ข้างในค่ะ ก็คงจะเป็นถั่วแดงนะคะ นี่ค่ะ อืม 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 ค่ะ จริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดทานนะคะ ต้องกัด แบบว่า กัดแบบว่าขนมปังคู่กับถั่วแดง ถั่วเนี่ยนะคะ มันจะเข้ากัน มาประมาณว่าแป้งมันจะไม่มีรสชาติแต่ถั่วหวาน มันหวานนิดๆใช่ไหมคะ แล้วไอ้ตรงถั่วเนี่ย มันจะกรึบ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 นิดหนึ่ง กินแล้วมันจะเข้ากันค่ะ อืม ก็เหมือนกับว่า คล้ายๆเป็นแบบว่าแป้งห่อถั่วค่ะ แต่ว่าเขาทำเป็นแบบแห้งๆ แต่อันนี้พิเศษหน่อยก็คือว่า เอ่อ กินแล้วเวลามันโดนถั่วที่เขาแบบว่า เขาไม่ได้บดละเอียดเงี้ยนะคะ มันจะกรึบกรึบกรึบอร่อยดีอะค่ะ นะคะ ไม่หวานมากค่ะ นี่ ของตัวนี้นะคะ อืม อืม นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแป้งห่อถั่วห่อถั่วห่อแป้ง อืม ลักษณะเขาคงทำเป็นของฝาก แล้วก็สามารถเก็บได้ เอ่อ ประมาณสักหลายวันอยู่ แต่ว่าถ้า แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างเนี้ย อย่างที่ข้าพเจ้าชอบอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะต่างกัน มันจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ตัวอย่างเงี้ยนะคะ มันจะนุ่ม แป้งนุ่มเหมือนแป้งสด แต่ตัวนี้เหมือนกับเขาจะทำเป็นแบบ แบบแห้ง อ่า แบบแห้ง แบบแห้ง แต่ก็ควรจะ เอ่อ ถึงจะหลายวัน แต่ก็ควรจะรีบทานอะนะคะ เพราะไม่งั้นพวกนี้ อย่าง อย่างตัวเนี้ย น่าจะว่าเขาน่าจะเป็นพวกของตามอองเซ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีไอตัวเขาเรียกนะคะ เหมือนกับกันชื้นอย่างเงี้ยค่ะ กันอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ควรจะรีบทานอะนะคะ อืม แพคเกจจิ้งเขาก็สวยน่ารักเลยค่ะ อร่อย เหมาะกับทานของว่างนะคะ อืม อืม ต้องกัดแบบ กัดแบบแป้งคู่กับถั่วแดงอะค่ะ อืม มันจะกรอบกรึบกรึบ อืม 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 อร่อย คอแห้งเดี๋ยวขออนุญาต นี่ค่ะ ตามด้วย นี่นะคะ อืม อุ้ยมีสีแดงๆหน่อย อ๋อ ข้าพเจ้าใส่แอบใส่นั่นไปด้วย ส่วน โดยส่วนตัวนะคะ ของข้าพเจ้าใส่ เอ็น เขาเรียกอะไรนะคะ คอลลาเจนผง อืม สีแดงๆเปลี่ยนนิดนึง นี่ค่ะ นะคะ กล้วย กล้วยหอมสดปั่นค่ะ แต่ว่าใส่คอลลาเจนผงเข้าไปด้วยนะคะ กล้วยปั่นนะคะ โยเกิร์ตนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทานเนี่ยนะคะ ต้องแนะนำว่าควรจะมีน้ำเครื่องดื่มอยู่ข้างๆนะคะ เพราะเขาค่อนข้างจะแห้งนะคะ จะได้ไม่ติดคอด้วย เหมาะทานเป็นของเล่นของฝาก ของเล่นนะคะ ของว่างได้ แล้วก็เป็นของฝากก็ได้นะคะเนี่ย ก็ ก็ตัวนี้นะคะ ที่ลองแกะทานมานะคะ ก็มารีวิวตัวนี้นะคะ อืม ทานขนมไปด้วยกันค่ะ นี่ เขาก็ทำเป็นแบบแห้งๆ อืม ตัวนี้ นะ เขาน่าจะนำไปอบมั้งคะ อืม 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 ญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าถั่วแดงเนี่ยเขาให้พลังงานนะคะ ขนมโดยทั่วไปเขาก็จะไม่มีอะไรค่ะ แป้งห่อถั่วห่อห่อแป้งนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือทำต่างก็คือเป็นแป้งแห้งอะค่ะ ส่วนมากเขาจะเป็นโมจิแป้งนุ่มๆอันนี้ อันนี้ทำเป็นแห้ง ก็ดัดแปลงกันไปนะคะ ข้างในก็ยังมีเป็นแบบว่าเม็ดถั่วให้กรอบกรึบๆหน่อยอะค่ะ อืม ไม่หวานมากนะคะ อืม อืม อือหือ อือหือ ไม่หวานมาก อืม นี่ค่ะ แพคเกจจิ้งเขาก็จะประมาณ มันไม่มี มีสองตัว ของทอมเดี๋ยวนะเรื่องจางกิน แต่กินเราต้อง ถ้าจะให้เด็กๆทานหรือจะทานต้องระวังนะคะ เพราะว่าเวลาเขากินแล้วตกวางค่ะ มันจะเป็น มันจะเป็นแบบขุยๆ เดี๋ยวเลอะเทอะ ส่วนซองนี้นะคะ พวกนี้เขาจะเดาว่าน่าจะเป็นเซมเบ้ค่ะ ขนมแป้งแห้งนี่นะคะ แป้งแห้งมีอะไรนะคะ นะคะ น่าจะเป็นเซมเบ้ เป็นลูก นี่ก็เป็นแป้งห่อถั่ว อืม ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ ของโปรดนะคะ ที่ข้าพเจ้ารีวิวไปแล้ว ตัวนี้แป้งก็จะนุ่มหอม ข้างในเป็น เอ่อ เป็นถั่วสีเหลืองนะคะ จะอร่อยค่ะ หอม จะหวานค่ะ ตัวนี้จะหวาน หอมหวานมัน หวานแต่ว่าหวานไม่ ไม่ ไม่แรงมาก หวาน เอ่อ อย่างคนไทยจะชอบได้ ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เพราะคนไทยชอบหวาน แต่นี่ก็ไม่ได้หวานแรงมากนะคะ ข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าโดยส่วนตัวเนี่ย ก็ไม่ได้ชอบหวานมาก แต่ที่ชอบเพราะว่าตัวเนี้ย เขาจะหอมหวานมัน ตัวนี้ได้รับรางวัลด้วยนะคะ เนี่ยของยี่ห้อตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เขาได้รางวัลด้วย ของญี่ปุ่นก็เขาได้รางวัล เพราะว่าเหมือนเขาใส่ เหมือนเขาใส่แบบ เอ่อ เครื่องหนักอะค่ะ นะคะ แล้วก็ก็กลิ่นหอมหวานมันของยี่ห้อตัวนี้ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะ วันนี้ก็คงขอตัวขออนุญาตทานนะคะ เป็น ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ขนมไปนะคะ ตัวนี้ ทาน อุ้ยอุ้ยเรื่องเลย ตัวนี้ค่ะ อีกอันหนึ่งแบ่งให้ Kung Chan นะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ทานแล้วก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่า ตัวนี้นะคะ เวลาที่ทานเนี่ยต้อง ระวังเพราะมันจะเป็นเหมือนกับแป้งแข็งๆ แล้วมันจะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ดู มันจะร่วง มันจะอะไรอะ เป็นผุยๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้องระวังเลอะเทอะนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น แป้งแห้งๆนิดๆนะคะ ต้องระวังนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้พักทานขนมกันไปค่ะ นะคะ ก็วันนี้คลิปนี้ก็มารีวิว จน และเดี๋ยวขออนุญาตทานขนมต่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจทุกๆท่านเลยค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ มีความสุขทุกท่านนะคะ